広がる闇の中教えててこに誰にも邪魔させる Anyway。
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้แล้วก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece นะซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนหาดาบอิจิโกะเวอร์ชัน Vasto Lorde นะครับเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าอิจิโกะเนี่ยแบบว่าควบคุมพลังไม่อยู่แล้วก็สู้กับอุนคิโอล่านะฮะมาดูกันว่าทำยังไงสำหรับใครที่มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดไลค์คลิปนี้ดวงดีไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเอาละครับก็อิจิโกะเนี่ยจะมีทั้งหมดสองวิธีในการหาวิธีที่หนึ่งเลยก็คือการลง dungeon ส่วนวิธีที่สองคือการเสกบอสตีเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตีวิธีไหนวิธีที่หนึ่งคือการลง dungeon นะครับนี่ฮะก็ให้เราเนี่ยมาที่เกาะนี้นะมันจะอยู่หน้าเกาะแรกแล้วก็ข้างเกาะอาลองปาร์คนะครับผมแล้วก็ให้เรามาที่นี่แล้วก็มากดตรงนี้นะครับนี่ เอ พี ซี ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาสุดนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็น dungeon ของอิจิโกะนะครับนี่นะฮะสามารถหาดาบอิจิโกะได้ตรงนี้นะฮะต้องหา Soul Sand แล้วก็ตามด้วย Arrancar Soul Fragment นะครับนี่ฮะสองอย่างนี้อย่างละห้าชิ้นแล้วก็ทำการเปิดประตู dungeon เดี๋ยวผมจะมาสอนหา Soul Sand แล้วกันนะครับแล้วก็ตามด้วย Arrancar นะครับวิธีการหา Soul Sand ให้เราเนี่ยไปที่สามเกาะนี้นะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยตรงนี้เกาะอาลองแล้วก็ตามด้วยเกาะข้างนี้เลยนะครับเกาะเกาะลิงนะครับอ่ะมาที่เกาะแรกก่อนนะครับเกาะแรกจะหาได้จากตรงนี้มีฮอกนะครับผมนี่ เราสามารถหาได้จากการตีบอสมีฮอกนะฮะมันจะมีโอกาส drop Soul Sand นะครับนี่ฮะอ่าแล้วก็มีเกาะนี้ด้วยนะครับนี่เกาะเกาะอาลองปาร์คนะครับผมนี่ให้เราตีบอสนะครับผมคือ Soul Sand เนี่ยมันจะ drop จากกล่องนะครับเราก็ทำการหา Soul Sand ไปเลยอ่าตีไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ส่วนเกาะสุดท้ายเลยก็คือเกาะนี้นะครับผมเกาะลิงให้เรามาตีบอสแชงคูดเพื่อหากล่องเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะ drop กล่องใช่ไหมมันก็จะ drop Soul Sand เราก็หาไปเรื่อยๆเลยครับคุณผู้ชมจนกว่าจะได้ Soul Sand หาไปเยอะๆยิ่งดีมันจะตันอยู่ที่ห้าสิบนะครับนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย Soul Sand นะครับนี่นะฮะนี่ก็จะเป็นหน้าตา Soul Sand นะเราก็ตีบอสพวกนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับนี่ drop จากกล่องนะฮะแล้วก็ต่อไปก็จะมาสอนหา Arrancar Soul Fragment นะครับอ่า Arrancar S Soul Fragment นะครับวิธีการหาให้เราเนี่ยไปที่เกาะตรงเนี้ยไอ้ที่มันเป็นกำแพงนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ไปแล้วครับผมพอเรามาถึงแล้วนะครับแล้วก็ทำการตีไอ้พวกเนี้ยที่มันอยู่รอบเกาะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันกระโดดมาโจมตีเราเนี่ยมันจะเข้ามาจู่โจมเราใช่ไหมเราก็จัดการพวกนี้ไปนะครับนี่มันจะมีโอกาส drop จากพวกนี้เลยมันไม่ได้ drop มันไม่ได้ drop แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะ drop จากไอ้พวกเนี้ยนะครับผมเราก็หาดูเลยเนี่ยไอ้พวกที่มันเคลื่อนไหวเนี่ยไอ้พวกที่มันวิ่งเข้ามาจู่โจมเราเนี่ย จัดการเลยครับนี่ฮะอ่าจะมีโอกาส drop นะครับจากการตีพวกนี้เลยนะครับนี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับ Soul Soul อา Arrancar Soul Fragment นะครับ Arrancar Soul Fragment นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็หาจำนวนเยอะๆตันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะพอเราได้สองชิ้นนี้เราก็สามารถลง dungeon ได้เลยนะครับนี่โดยการไปที่เกาะ dungeon นะครับผม อ่าเกาะ dungeon นะครับก็เลื่อนมาตรงนี้แล้วก็ให้เราเนี่ยเลือกคำนี้นะครับนี่แล้วก็ warp ไปเลย แล้วเราก็ทำการลง dungeon ไปแล้วครับอ่าไปแล้วครับไปกับเพื่อนหลายๆคนยิ่งดีไปคนเดียวก็ได้อิจิโกะไม่เก่งนี่แล้วเราก็แล้วเราก็ลง warp gate นะครับไปเลยครับผมเอาละครับก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ใน dungeon นะคุณผู้ชมแต่ผมเนี่ยไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ตีบอสโชว์ให้ดูนะครับมันจะเป็นบอสอิจิโกะนะครับผมและเราก็ทำการตีบอสอิจิโกะที่นี่นะครับผมมันจะมีบอสอิจิโกะตัวเดียวจัดการมาเลยพอจัดการเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีโอกาส drop นะครับโอกาส drop ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะแต่ผมแบบว่าหาแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับนี่ฮะเวลามัน drop เนี่ยมันจะขึ้นข้อความคำว่า to worsto s source นะครับผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะครับนี่มันจะเป็น item อยู่ในกระเป๋าเราแล้วก็กดในช่อง item แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับเขียนคำว่า to worsto lord s source นะครับนี่มันจะเป็น item ให้เรากดกินได้นะฮะนี่หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ อ่าเวลาที่เราได้นะอ่าแล้วเราก็กดกินได้เลยถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราได้แล้วนะครับผมกดกินได้เลยนะฮะเพียงแค่นี้แหละครับวิธีแรกนะก็คือการลง dungeon นะฮะลง dungeon นั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะลงต่อใช่ไหมเราเกลือใช่ไหมเราก็สามารถ replay ได้นะครับ replay แล้วก็กดเล่นต่อได้เลยนะครับถ้าเรามี Soul Sand แล้วก็ตามด้วย Arrancar S Soul Fragment เนี่ยนะครับสามารถลุยต่อได้เลยถ้าเกิดว่าเราไม่เกลือเนี่ยนะครับเราเราได้เนี่ยเราก็กินได้เลยนะครับผมหรือไม่ก็ออกไปกินในเซิร์ฟธรรมดาหรือว่าเซิร์ฟวีเราก็ได้นะครับเพื่อความปลอดภัยอ่ะนี่ก็จะเป็นวิธีการแบบว่าหาวิธีแรกนะครับผู้ชมมาดูวิธีที่สองกันดีกว่าครับวิธีที่สองก็คือการแบบว่าเสกบอสตีนะคุณผู้ชมก็คือให้เราเนี่ยไปที่เกาะใหญ่ๆนะครับนี่เกาะกำแพงใหญ่นะครับเราก็ไปเลยครับผมนี่ฮะซึ่งมันจะเป็นเกาะใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วิธีการเสกบอสเลยก็คือให้เราเนี่ยมาที่บริเวณตรงเนี้ยหน้าปราสาทเนี่ยนะครับแล้วก็มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับอ่าสามารถเสกบอสอิจิโกะได้โดยการที่แบบว่าต้องหา Arrancar S Soul Fragment เนี่ยเอามาเสกนะครับนี่วิธีการหา Arrancar S Soul Fragment เนี่ยนะครับมันจะเป็น item ที่อยู่ในกระเป๋าเราเวลามัน drop ใช่ไหมนะครับนี่พิมพ์ไปเลยนะครับนี่จะเป็น item ชิ้นนี้นะครับเราก็หามากดเสกเรื่อยๆนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเสกให้ดูนะครับ ปึ๊บ เสกให้มันเต็มหลอดนะครับเนี่ยวิธีการเสกก็คือให้เสกให้เต็มหลอดเลยเดี๋ยวผมจะลองเสกเต็มหลอดให้ดูนะครับนี่ฮะ วิธีการหา Arrancar Soul Fragment นะครับก็คือให้เราตีบอสพวกเนี้ยเออไอพวก monster พวกเนี้ยที่มันอยู่รอบเกาะเนี่ยเห็นไหม drop แล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะ drop บ้างไม่ drop บ้างเราก็หาไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะ drop นี่ไอพวกเนี้ยมันกำลังตีกันอยู่นะครับอ่านี่ได้มาอีกแล้วครับพอได้แล้วนะก็ทำการเสกบอสมาเลยเราต้องเล่นกับคนเยอะๆตรงนี้เนี่ยถึงจะดีนะครับนี่เสกไปเสกไปเรื่อยๆนะครับอันนี้น่าจะประหยัดกว่าลง dungeon นะแต่ว่าไม่รู้โอกาส drop เท่าไหร่นะผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเสกให้มันเต็มก่อน เอาละครับก็ตอนนี้เนี่ย Arrancar Fragment นะครับก็ได้ครบแล้วนะครับผมนี่ฮะถ้าเกิดว่าผมเสกไปเนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับที่อิจิโกะเนี่ยมันอาจจะแบบว่ามีโอกาสที่อิจิโกะเนี่ยจะเกิดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ฮะเพราะว่ามันใช้ Arrancar Soul Fragment น้อยมากนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะลองเสกดูซิว่ามันจะเกิดไหมนี่ ป๊าบเขาให้เป็นไงเกิดเปล่าไม่เกิดเอาเกิดนี่ว่านะครับนี่เจอแล้วนะครับนี่ครับวิธีการเสกก็คือให้เราเนี่ยสะสมอาจจะไม่เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะอาจจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เห็นไหมนะครับแล้วเราก็ตีมันเลยครับนี่ดูซิว่าจะได้ไหม อ่าโอกาส drop น่าจะยากน่าดูนะครับ แหม่แต่ผมไปคนดวงดวงดีก็อย่างนี้แหละครับแป๊บเดียวก็ได้เลยอ่าเป็นไงบ้างครับไม่มีหลอดเลือดด้วยนะครับเลยไม่รู้ว่าเลือดมันเท่าไหร่ไอ้แต่ว่ามันหายไปไหนวะเนี่ยหาไม่เจอนะฮะ เฮ้ยมันยังไม่ตายครับโอ้โห โอ้โหนะฮะแม่ ตายยากตายเย็นจริงๆนี่อิจิโกะนะครับ จัดการมาเลยจนกว่ามันจะตุยนะฮะ เฮ้ยบอสมันน่าจะตายแล้วนะแต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยแม่งโคตรถึกเลยครับผมอิจิโกะนะครับเออคือมันถึกแล้วมันก็ตีแรงด้วยนะครับตีแรงนิดหน่อยนะครับเอ้าสกัดเงาได้ด้วยนะครับโอ้โหดูดินะฮะตั้งชื่อเลยอิจิโกะผมได้มาประมาณ หกเจ็ด ตัวแล้วเนี่ยฮะอิจิโกะอ่า ได้ประมาณเจ็ดตัวแล้วมั้งเนี่ยนะครับอิจิโกะเจ็ดแล้วเนี่ยตอนนี้นะ <laughs> นะฮะแล้วก็ดาบจะมีโอกาสได้จากการตีบอสอิจิโกะเลยนะครับแต่ผมไม่เคยตีตัวนี้ไงผมได้จาก dungeon เออนะครับเออเอาละครับนี่ก็เป็นวิธีการหาดาบนะคุณผู้ชมนี่โดยการแบบว่าตีไอ้พวกอลันคาพวกเนี้ยนะครับผม นะแล้วก็สะสม soul fragment ไปเรื่อยๆแล้วก็เสกบอสบอสนี่อาจจะไม่เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการเกิดนะแต่ผมโชคดีไงบอกแล้วผมเป็นคนผมเป็นคนดวงดีเดี๋ยวผมจะลองเสกสักตัวหนึ่งดูซิว่ามันจะเกิดไหมอ่ะอ่ะอ่ะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาลองเสกกันอีกรอบหนึ่งนะครับดูซิว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะเอาพอเป้า อ่าเหมือนจะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองตีมันครับอาจจะมีโอกาส drop ดาบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้น่าจะมั่วแล้วนะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าผมมั่วก็ขออภัยด้วยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าใครที่มีเพื่อนเยอะๆนะครับพาเพื่อนมาช่วยหาจะดีสุดนะครับนี่แล้วก็มาเสกด้วยกันเนี่ยนะครับเออแล้วก็จัดการมาเลยปุ๊บดูสิว่าจะ drop ไหมมาดูกันเลยครับผม เรียบร้อยครับบอสแตกไปแล้วครับผมแต่ว่าอ้าว มันไม่ drop นะฮะโอ้โหมันไม่ drop นะครับแต่ว่าโอ้โหเสียงเอฟเฟกต์อาจจะดังนิดนึงนะนี่สกัดเงามันแทนแล้วกันนะฮะ ไม่อยากได้เงาเลยอยากได้ดาบโอ้โหได้เงาอีกแล้วฮะอิจิโกะเป็ดเออ ได้เงามาเป็ดตัวแล้วเนี่ยไม่อยากได้แล้วครับผมอยากจะได้แบบว่าดาบมากกว่านะครับนี่อ่ะสมมุติว่ามัน drop ดาบเนี่ยนะมันจะ drop เข้ากระเป๋าเราเลยนะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า to verto นะครับ versto นะครับแล้วก็ s s o นะครับผมอ่าก็เริ่มเรื่องเริ่มจะเรียกมั่วแล้วครับผมนี่ก็ให้เราพิมพ์ไปเลยแล้วก็นี่ฮะ มันจะอยู่ในกระเป๋าเรานะครับนี่มันจะชื่อว่า to to vasto lord s s o นะครับนี่ชื่อแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้เราก็กดกินเลยครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้มาแล้วนะครับนี่ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงครับโอ้โหนี่ฮะ นี่แหละครับดาบอิจิโกะนะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชันเก่านี้คือเก่าไปแล้วอันนี้คือเวอร์ชันใหม่มานี่เวอร์ชัน Vasto Lorde นะครับมา มาดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงโอ้โหท่าถือนะฮะท่าถือเท่มากนี่การฟัน การฟันนี่แรงหรือเปล่าเหมือนไม่แรงเลยเฮ้ยเออเหมือนดาบซิกจะแรงกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวข้างนอกกันดีกว่าอันนี้มันมืดไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูดาบกันดีกว่าครับว่าพลังของมันเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับเขาบอกว่าดาบเนี้ยเขาล่ำลือกันว่าโคตรกากนะฮะ damage เบามากแล้วก็ skill เนี่ยมันจะเท่หน่อยนะฮะแต่ว่า damage เนี่ยเบามากเลยนะครับผมนี่ เบากว่าดาบเคมจิแล้วก็ดาบซิกอีกนะครับมามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงที่เขาล่ำลือกันนะครับนี่ การถือก็ถือว่าเท่นะ แต่มันไม่เข้ากับหน้าผมเลยนะครับนี่การฟัน เอ้ยการฟันดูดีอยู่นะครับโอ้โหมีเอฟเฟกต์สีส้มนะครับ นี่แล้วก็เวลาเดินเวลาวิ่งนะครับก็ถือว่าดูเป็นผู้เป็นคนนะครับแล้วก็ skill แรกเลย เฮ้ยเป็นการพุ่งครับ นี่พุ่งแล้วก็ขยับขยับตัวไม่ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวเปิด shift lock ก่อน เนี่ยขยับตัวไม่ได้เลยครับผมลองพุ่งแล้วอ๋อมันติด bug นะครับมันติด bug นี่โอ้โหติด bug เลยนะฮะอ่ะ skill แรก cooldown ไวมากดูดิ นี่เป็นการแบบเฉือน slash นะครับดู cooldown โคตรไว สวยด้วยนะครับเออท่าแรกถือว่าสวยอยู่นะครับแม่ถ้า damage แรงนี่คือคือเป็นดาบที่ดีมากเลยเนี่ยแต่ว่า damage เขาบอกว่าเบามากเลยอะนี่ แล้วก็ท่าสอง เป็นการคำรามนะครับโดยที่ไม่ได้แปลงร่างเลยเป็นการคำรามนะครับแล้วก็ cooldown โคตรเร็วอะ บางทีมันอาจจะเบาแต่ cooldown มันอาจจะเร็วก็ได้นะมันทำให้ damage ต่อเนื่องไงอะไรประมาณนี้เนาะเออนี่ท่าสอง มูฮ่าฮ่าฮ่าท่าสาม เป็นการยิงเซโร่นะฮะลมหายใจสดชื่น skill สี่ ว้าว cutscene เฮ้ย หุย โห โคตรเท่เลยครับผม อันแน่ทำอะไรก็ไม่รู้ครับมีการยืน act ด้วยเออดวงตาติดไฟนะครับโอ้โหแม่งเท่จัดเลยว่ะ skill F อ่ะไม่มีท่าแปลงร่างเหรอ ไม่มีท่าแปลงร่างนะครับผมนี่ เฮ้ยแต่ skill แม่งเท่มากนี่ท่าแรกท่าสอง และนี่ก็คือท่าสาม อ่าส่วน skill ที่สี่นั้นก็ cooldown นานเดี๋ยวเราไปลองกับบอสไอตัวนี้กันดีกว่าเอาละครับก็ก่อนจะตีบอสเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองทดสอบ damage กันดีกว่าครับการฟันปุ๊บ damage จะอยู่ที่ ห้าพัน เคลือบฮาคิปุ๊บ damage จะอยู่ที่ หกพันสามร้อย นะครับนี่ท่าแรกเลยนะฮะ ท่าแรกเลยนะฮะ damage อยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับอ่าส่วนท่าสอง ท่าสองเป็นการโจมตีต่อเนื่องครับ damage สุดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะครับแล้วก็ท่าสาม ยิงเซโร่ damage อยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะครับต่อเรื่อยๆเอ๊ะทำไมท่าสองมันเหมือนมันจะเบานะแต่ว่า มันกากกว่าท่าสามอีกนะครับเออมันแรงกว่าท่าสามนะแต่ว่าพอเอามาใช้จริงแม่งเหมือนกากเหมือนกากมากเลยอะ skill สี่โหท่านี้บอกเลย โดนทุกตัวไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่แหละบอกเลยว่าโดนทุกเกาะไอตัวตัวไหนที่มันอยู่ตรงเกาะน่าจะโดนหมดเลยไม่รู้ว่า damage มันจะเท่าไหร่ แต่คิดว่ามันน่าจะแรงนะโอ้ย อันนี้น่าจะโดน dummy สองตัวนะครับ เออโดน dummy สองตัวใช่ไหมหกล้านกว่าโอ้ ถ้าตัดครึ่งน่าจะเหลือสามล้านนะเพราะว่าโดน dummy มีสองตัวไงนะครับเออเฮ้ยแรงแรงใช้ได้เนี่ยนะแต่ไม่รู้ว่าดาบซิกแรงกว่าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองทดสอบดาบซิกก่อนเอาเอามาเปรียบเทียบเลยแต่ว่าดาบซิกผมมีนี่ว่ะ stack ดีว่ะเออ คงจะเปรียบเทียบไม่ได้แล้วนะครับผมแต่คิดว่าดาบซิกน่าจะโกงกว่าไปไปลองตีบอสฟรีเลนกันดีกว่าดูซิว่ามันจะโกงไหมเอาละครับก็ดาบซิกเนี่ยของผมเนี่ยนะครับตีบอสฟรีเลนแป๊บเดียวตายมาดูกันว่าอิจิโกะเนี่ยมันจะตีบอสแป๊บเดียวตายหรือเปล่าเคลือบฮาคินะครับนี่ตามด้วยท่าแรกปุ๊บ ท่าสอง ท่าสาม ยิงเซโร่ท่าสี่แต่ cooldown มาเร็วเนี่ยมันน่าจะต่อเรื่อยๆมันก็อาจจะแรงได้นะครับเออ เว้ยแต่ว่าคิดว่าดาบซีกับแป๊บเดียวก็จัดการฟรีเลนได้แต่อันนี้มันจัดการฟรีเลนไม่ได้ว่ะเออ แป๊บแป๊บเดียวดาบซิกจัดการได้นะครับแต่นี้จัดการไม่ได้เลยครับอย่างนี้ต้องไปเอาไปบวก stack นะครับไปเดี๋ยวผมลองเอาไปบวก stack ก่อน อ่าบางทีถ้าบวก stack เนี่ยอาจจะแรงก็ได้นะหรือว่ามันกากว่าดาบนี้นะฮะไม่มั่นใจแล้ววะไปลองบวก stack เปิดแต่อะไรเนี่ย cooldown เร็วนะครับ damage ไม่ค่อยแรงอ่าเปลี่ยนอ่าอันนี้แหละแจ๋วเลยอ่ามาลองทดสอบนับ stack น่าจะประมาณเท่าดาบซีขมนับที่มีอยู่ตอนนี้นับมาดูกันว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า นี่ เฮ้ยแรงขึ้นนะเนี่ยพอบวก stack แล้ว ไม่รู้ว่าแต่ว่าดาบซีแป๊บเดียวฆ่าฟรีเลนตายอ่ะเอาง่ายๆอ่ะแต่ดาบเนี้ยฆ่าฟรีเลนแป๊บเดียวไม่ตายอ่ะ แสดงว่าดาบนี้กากกว่าดาบซิกนะครับเออที่เขาล่ำลือกันว่าเบาเนี่ยนะเบาจริงว่ะ เออเบาเบาพอๆกับขี้หมาเลยไม่ใช่ขี้หมาธรรมดานะขี้หมาแห้งนะครับเออ แต่เท่นะมันเท่มากเลยอะ แต่สู้ฟรีเลนนะดาบซิกไงก็ดีกว่าเออดาบซิกแค่ท่าแรกแป๊บเดียวฟรีเลนตายนะครับเออแต่อันเนี้ยต้องใช้หลายท่าหน่อยเออ แต่มันแบบเป็นอมตะนะดูดิเวลากดใช้อ่ะ เออมันเป็นอมตะอยู่นะเออทำให้อาจแบบว่าอาจจะดีตรงนี้ก็ได้ โอเคก็นี่ก็คือดาบอิจิโกะเวอร์ชัน Vasto Lorde S Sword นะครับผมเก่งไม่เก่งก็ลองหาดูแต่ผมคิดว่ามันเป็นอมตะมันก็น่าจะเก่ง เอ เอฟ เค ได้นะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า